สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของผู้รักษาประตูของเราอย่างอาเดรียนมือเกาจอมเก๋ากันก่อนเลย หลังจากก่อนหน้านี้อนาคตของเขาดูจะมีความไม่แน่นอน เจ้าตัวย้ายจากเวสต์แฮมมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2019 และลงสนามให้กับทีมไปทั้งสิ้น 24 นัด ในการแข่งขันทุกรายการ ระหว่างที่ช่วงเวลาที่อลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมได้รับบาดเจ็บไป ทว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาสถานะของเขาในทีมก็เปลี่ยนแปลงไป หลังจากถูกลดบทบาทจากผู้รักษาประตูมือ 2 มาเป็นผู้รักษาประตูมือ 3 เพื่อเปิดทางให้กับคีวินคิเลเฮอร์นายด่านดาวรุ่ง ประกอบกับการที่สัญญาของเขากับสโมสร เดิมทีนั้นจะสิ้นสุดลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ ก็ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์กันไปว่า เจ้าตัวอาจจะเลือกอำลาสโมสรไปหรือไม่อย่างไร เพื่อหาโอกาสลงสนามกับทีมอื่นในช่วงซัมเมอร์ ทว่าล่าสุดอาเดรียนก็ได้ตกลงปรงใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปอีก1ปี และจะยังคงทำหน้าที่เป็น backup ให้กับอาริซอนและเคเลเฮอร์ต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ผมดีใจและมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้อยู่กับสโมสรต่อไป ก่อนอื่นเลยเพราะมันคือรางวัลที่ผมได้รับจากสโมสรสำหรับการทำงานอย่างหนักที่ผมทุ่มเทให้กับทีมเสมอมานับตั้งแต่ที่ผมย้ายมาที่นี่เมื่อ2ปีก่อน อาเดรียนกล่าว ผมรู้สึกสำนึกบุญคุณอย่างยิ่งเลยนะสำหรับความมั่นใจที่สโมสรได้ให้กับผมจากผู้จัดการทีมและจากทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสถานการณ์เรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของผมในครั้งนี้ อย่างที่สองและเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ปลาบปลื้มอย่างมากกับการได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเพราะนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่แต่ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่กันเหมือนครอบครัวมันเป็นเรื่องที่พิเศษอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นคนใดก็ตามที่ได้อยู่ที่นี่ผมเหมือนมีสิทธิพิเศษเป็นอย่างมาก ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวภายในสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นของนักเตะที่มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับตัวเขามาโดยตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน เขาคนนั้นก็คือนาบีเกอิต้ามิดฟิลด์กระดูกยุงของเรานั่นเองหลังในช่วงแรกมีกระแสข่าวออกมาว่าเจ้าตัวอาจจะเก็บข้าวของย้ายจากสโมสรไปในช่วงเปิดตลาดรอบนี้ เขาได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลตอนที่ย้ายสโมสรมาจากอาร์เบไลป์ซิกได้สนนราคามหาศาลถึง 52.75 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 แต่กลับสร้างความแตกต่างในถิ่นแอนฟิลด์ไม่ได้ ขณะเดียวกันอาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปของเจ้าตัว ก็ทำให้โอกาสลงสนามของเขามีอยู่อย่างจำกัดเพียงแค่ 10 นัดในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และ 16 นัดในการแข่งขันทุกรายการ อย่างไรก็ตามล่าสุดวิลลี่เออร์บันปากกหลังของทางอาร์เบไลป์ซิกซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของเกอีตาก็ได้ออกมาเสนอแนะเยอร์เก้นคล็อปว่านักเตะคนนี้จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลแบบพิเศษ นาบี้เป็นคนที่อ่อนไหวอย่างยิ่งยวดเลยนะ เขาเป็นคนที่ต้องรู้สึกสบายกับบรรยากาศรอบตัวเขา เพื่อให้เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดออกมาได้ เออร์บันกล่าว เมื่อมันเป็นเช่นนั้นแล้ว คุณก็จำเป็นจะต้องดูแลเขาแบบพิเศษ และคอยพูดคุยกับเขาให้เยอะเข้าไว้ เขาต้องการช่วงเวลาพักเบรกด้วย สมัยที่เขาลงเล่นอยู่กับเรา และแน่นอนว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีการเรียกร้องสูงมากในเรื่องนี้ ทั้งนี้ทางเออร์บันยังได้เปิดเผยต่อไปอีกด้วยว่า ดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้คือนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุด เท่าที่เขาเคยเล่นด้วยในเส้นทางอาชีพของตัวเอง จึงคุ้มค่าที่สโมสรจะหันมาดูแลแบบพิเศษดังกล่าว เกอิต้าเป็นคนที่ควบคุมบอลได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะ เขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ อีกทั้งยังจบสกอร์ได้ดีด้วย เขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องอย่างแท้จริง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นในแนวรุกที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมกันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็คือโจนาธาน อิโคเน่ปีกตัวเก่งของทางริวที่เพิ่งนำสโมสรผงาดคว้าแชมป์ลีกเอิงมาแบบสดๆร้อนๆ ขณะเดียวกันทางแอนฟิลด์เซ็นทรัลสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็รายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลได้เข้าหารือกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดผลการเจรจาก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อแหล่งข่าวใกล้ชิดดีลนี้ได้เปิดเผยว่าการพูดคุยกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาล้มเหลวไม่เป็นท่า นั่นเป็นเพราะว่าข้อเรียกร้องจากฝั่งนักเตะที่ไม่ได้สมเหตุสมผลและเกินความเป็นจริงไปมาก หลังเขาเรียกค่าเหนื่อยระดับ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และขอโบนัสเงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาอีกมหาศาล นอกจากนี้เอเย่นต์ส่วนตัวของเขาก็ยังต้องการให้สโมสรรับประกันด้วยว่าอีโคเน่จะได้การันตีตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งเมื่อดูจากคุณภาพในแนวรุกของเราแล้ว นั่นคือสิ่งที่เยอร์เก้นคล็อปไม่อาจจะสามารถให้ได้ ทั้งนี้แม้แหล่งข่าวจะไม่ได้บอกตัวเลขค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายให้กับอีโคเน่ว่าอยู่ที่เท่าใดกัน แต่บรรดาสื่อก็ประเมินว่าจะอยู่ในระดับเดียวกันกับดิโอโกโชตาที่ตัวเลข 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ดังนั้นมันจึงมีระยะห่างที่ประมาณ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเมื่อตกลงกันไม่ได้ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลถอนตัวจากดีลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเหลือเพียงทางอาร์เซนอลที่กำลังเจรจากับทางนักเตะอยู่ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งในรอบวันที่ผ่านมากับเรื่องของการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่อีกเช่นเดียวกัน ทว่าคราวนี้ขยับมาดูในแผงมิดฟิลด์กันบ้างกับหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวลือหนาหูกับเรามากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ กับทางยูริ ทีเลอมองมิดฟิลด์ตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้ แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่จะดึงตัวเข้ามาทดแทนในตำแหน่งที่ว่างลงหลังการย้ายทีมออกไปของจอร์จินิโอ ไวนาลดุมห้องเครื่องดัชแมนหลังเจ้าตัวได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วถึงฝีเท้าที่สุดยอดของเขากับเลสเตอร์ อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่สำหรับดีลนี้ก็คือเรื่องของค่าตัวที่ทาง Transfer Market ได้ประเมินมูลค่าของเขาเอาไว้ณปัจจุบันที่ราว 47.5 ล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งไม่ใช่ตัวเลขที่ลิเวอร์พูลยินดีจะจ่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะมีทางออกในประเด็นนี้แล้วเมื่อทางแอนฟิลด์เซ็นทรัลได้รายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอแนบอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาเพื่อขอแลกตัวทีเลอมองดังกล่าว พวกเขาประเมินค่าตัวของแชมเบอร์เลนเอาไว้ที่ 25 ล้านปอนด์ซึ่งเท่ากับว่าจะต้องเพิ่มเงินให้กับทางเลสเตอร์อีกแค่เพียง 22.5 ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นในทันที ขณะเดียวกันจอห์น บาร์นส์อดีตดาวเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าแชมเบอร์เลนจะเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับทางเลสเตอร์ด้วย ผมคิดว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์หรือไม่ก็เวสต์แฮมนะบางทีเลสเตอร์อาจจะเหมาะกับเขามากกว่าเพราะพวกเขาดูมีเสถียรภาพมากกว่าทางเวสต์แฮมบาร์นส์กล่าว นั่นเป็นเพราะว่าคุณรู้ได้เลยว่าพวกเขาจะอยู่ใน 7 อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกในเกือบทุกฤดูกาลซึ่งทางเวสต์แฮมคงไม่จะสามารถการันตีความมั่นคงได้ถึงแบบนั้น อย่างไรก็ตามหากตัวของแชมเบอร์เลนเองต้องการกลับไปอยู่ที่กรุงลอนดอนอีกครั้งผมก็คิดว่าทางเวสต์แฮมเองก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่เลยสำหรับอเล็กซ์เหมือนกันนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องราวของทางยูริ ทีเลอมองกันต่อเนื่องไปเลยหลังเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของเขาเป็นครั้งแรกกับสื่อมวลชน ในตอนนี้เขาเหลือสัญญากับทางเลสเตอร์อีกแค่เพียง 2 ปีเท่านั้นและทีมดังจากถิ่น King Power Stadium เองก็มีความพยายามจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางนักเตะแม้ว่าตัวเขาเองจะชะลอเรื่องดังกล่าวออกไปก็ตามท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามเมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาทีเรมองกลับตอบคำถามแบบแบ่งรับแบ่งสู้และไม่ยอมปฏิเสธหรือยอมรับแบบตรงๆโดยเลี่ยงการตอบคำถามว่าขอโฟกัสกับศึกยูโรก่อน ผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันนะผมมีสมาธิอยู่กับยูโรและผมก็ไม่ได้ฟังข่าวต่างๆที่ออกมาเลยทีเลอมองตอบคำถามนักข่าวระหว่างอยู่ในงานแถลงข่าวกับทีมชาติเบลเยียม ไม่ว่าตัวของผมเองนั้นจะมีมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะที่เท่าใดกันก็ตามมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตัวของผมไปเลยและผมก็แค่ต้องการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ในศึกยูโร ทั้งนี้เมื่อถูกสอบถามจี้แบบตรงประเด็นเลยว่าเขามีโอกาสจะย้ายไปเป็นตัวแทนของไวนาลดุมที่แอนฟิลด์หรือไม่เจ้าตัวก็ยังคงไม่ยอมตอบคำถามแบบตรงๆอีกเช่นเดียวกัน นั่นไม่ใช่หน้าที่ของผมในตอนนี้คุณต้องไปคุยกับนักข่าวพวกเขามีหน้าที่ในเรื่องนั้นแต่ผมยังไม่ได้สนใจเพราะทั้งหมดที่ผมต้องทำในตอนนี้ก็คือทำให้มั่นใจว่าจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดในสนาม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ